สวัสดีค่ะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังมองหาฝักบัวแรงดันน้ำสูงนะคะ วันนี้แม่ค้ามาแนะนำเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวน้องนะคะผลิตจากสแตนเลสนะคะ ตัวน้องมีความคงทนนะคะ น้ำหนักเบานะคะ เพียง สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเองนะคะ ตัวน้องจะมีสายให้ด้วยนะคะ สายจะยาวเมตรห้านะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถติดตั้งได้กับเครื่องทำน้ำอุ่น หรือว่า บ้านไหนไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นก็สามารถติดตั้งได้กับสายฝักบัวทั่วไปเลย ตัวนี้ติดตั้งง่ายค่ะ ไม่ต้องจ้างช่างด้วย ตัวน้องอ่ะตรงซิลิโคนดำๆตัวนี้นะคะ ผลิตออกมานะคะให้ ใช้ในการนวดศีรษะหรือว่านวดตัวได้เวลาเราสระผมหรือว่าเราถูฟองสบู่อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถใช้น้องซิลิโคนตัวนี้ นวดศีรษะหรือว่านวดตัวตามร่างกายได้นะคะ ผลิตมาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ ตัวน้องปุ่มนี้ก็คือปุ่มหยุดน้ำให้ไม่ให้ไหลนะคะ ตัวนี้กดปุ่มเดียวน้ำก็จะหยุดไหล ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดการอาบนะคะ มีแรง มีละอองน้ำ แล้วก็มีโหมดทั่วร่างกาย หรือว่าโหมดโหมดผสมเอง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ตัวน้องนะคะ ด้ามจับมีฉนวนกันความร้อนด้วยเวลาเราติดตั้งกับเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเงี้ยลูกค้า เวลาถ้าสมมุติว่ามันเป็นเหล็กอ่ะ มันจะร้อนมือใช่ไหม แต่ตัวนี้ไม่มีร้อนมือเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเอ่อไม่มีความร้อนออกมาจากด้ามจับเลย เพราะว่าเอ่อตัวน้องมีฉนวนกันความร้อน ข้างในตัวฉนวนกันความร้อนเนี่ยค่ะ มันจะมีตัวกรองน้ำด้วย ตัวกรองน้ำเนี่ยจะกรองน้ำที่มีฝุ่นละอองออกให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ ตัวนี้กรองฝุ่นละอองได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นบ้านไหนที่น้ำประปาไม่สะอาด หรือว่าน้ำประปาตกตะกอนอะไรอย่างเงี้ย น้องตัวเนี้ยตัวข้างในเนี่ยตัวกรองน้ำสีขาวสีขาวๆเนี่ยจะสามารถกรองฝุ่นละอองได้ถึง แปดสิบ มันจะทำให้เราอาบน้ำได้สะอาดมากขึ้น นึกภาพออกไหมคะลูกค้า เวลาเราอาบน้ำสะอาด น่ะ มันจะดีต่อร่างกาย มันจะรู้สึกสะอาด แต่ว่าถ้าเราอาบน้ำ น้ำที่ไม่สะอาดนะคะ มันจะทำให้บางคนอ่ะ เป็นผื่นแพ้ผื่นคัน หรือว่าเป็นสิวตามตัวก็มี ใช่ หลายคนเลยที่แบบว่า น้ำประปาไม่สะอาด เพราะว่าเป็นสิว เป็นผด เป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวน้องเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเบื้องต้นเหล่านี้ได้นะคะ อาจจะไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้า แต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะ การมีตัวกรองฝุ่นละอองอ่ะ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มัน มันสามารถทำให้แบบว่าน้ำสะอาดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย น้ำมันจะใสขึ้นสะอาดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะน้องสารพัดประโยชน์เลยตัวนี้ก็อย่างที่บอกไม่มีฝักบัวอันไหนที่ผลิตออกมาแล้วสามารถนวดหนังศีรษะหรือว่านวดร่างกายได้มีซิลิโคนตรงปุ่มนี้ด้วย คือแบบว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่อะค่ะลูกค้า แล้วอีกอย่างน้องขายดีมากของมีจำนวนจำกัด ราคาราคา ถ้าพูดถึงราคานี่ทุกคนต้องตกใจมากแน่ๆเลย เพราะว่าน้องราคาแบงค์ร้อยจ้า ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอาไปแค่หัวเนี่ย ราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ถ้ามีคูปองอีกก็จะไม่มีค่าส่งก็จะเป็นส่งฟรี แต่ว่าถ้าลูกค้าบ้านไหนนะคะ อยากได้สายด้วย อยากได้เต็มชุดเลย ตัวเนี้ยก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสี่บาท หรือว่าถ้าลูกค้ากดคูปองได้ ราคาก็จะลดลงไปอีกนะคะ แล้วตัวน้องเนี่ยถ้าครบเซตเนี่ยก็จะมีหนึ่งหัว สองตัวกรอง สามสาย สี่ตัวที่แบบตัวแขวนนะคะ ตัวแขวน เอ่อ แขวนฝักบัวที่ไว้ฝักบัวค่ะ ตัวนี้ เอ่อ ตัวแขวนตัวแขวนเราก็ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเจาะรูด้วย เป็นแบบติดผนังแล้วกาวเหนียวหนึบมาก ไม่ต้องกลัวหล่น ถึงหล่นน้องก็ไม่แตกค่ะ เพราะว่าน้องผลิตมาจากสแตนเลสนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสนใจลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ในตะกร้าได้เลยนะ จิ้มในตะกร้าแล้วก็จิ้มคูปองได้เลย หรือว่าพอจิ้มสินค้าแล้วอ่ะคูปองมันจะขึ้นมาอัตโนมัติเลย ตัวนี้ส่งด่วนส่งฟรีนะคะ ลูกค้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ กดในตะกร้าได้เลยนะคะ